มากินขนมจีนด้วยกันจ้าพี่น้องจ้า
เปิดน้ำให้หน่อยค่ะ
ลูกสาวมาสู่กินเบิ่งพักหน่อยก่อนเต็มเลยพี่น้อง
น้ำยาเราได้แกงไตปลาเต็มถ้วย
มามา น้ำยา
แกงไตปลา
น้ำยาแกงไตปลาพี่น้องฮ้อนๆอยู่ มาเด้อกินน้ำกันจ้านะคะเดี๋ยวแม่เอาใส่จาน
พี่เจ้าเปิดน้ำให้หน่อยค่ะ
ป้าเพื่อนมัน
นี่ค่ะ
ไม่มีใจ
ขนมจีน แกงไตปลาอีลาเอาเอาเนี่ยแม่สิให้ทางนี้ นั่งกินนั่นก็ได้ลูกนั่งเอานี่
เอาช้อนหน่อย
เอาถ้วยแม่เอาถ้วยมาตั้งไว้ตรงนี้หนูก็กินเลย
ขอนะ
ชอบเท่ากันบ่ อันนั้นแบบพี่พี่ไม่เอามาเหรอ
บ่ พี่กระเทียนี่
ถ้าพี่อ่ะนุ้ย เอาซ้อนซ่อมมาอีก
ลูกแวว
ซ้อนซ่อมมา ถ้าพี่อยู่ห้องครัวน้อยอ่ะลูกเปิดออกไปแม่ล่างไว้ล่ะครับพี่เขา
เสียงดัง กางเกงกระโหลดยาง
ไป
เปิด
หุ่นกำลังงามเนาะ
ข้าว
หุ่นกำลังงาม
เหยียบสิเหยียบฮอดกัน
เฮ้ยกินข้าวมันไก่ไหม
สิเหยียบฮอดตีนกางเกงล่ม
เอาช้อนมาตักไหม
สีขาวในอ่างน่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
ส้มก็อยู่นั่นแหละลูก อืม
มีแต่จานใหญ่อะเอาไง
จานอยู่ข้างล่างน่ะน้อง ลูกข้างล่างเลยข้างล่างน่ะย่างไปเบิ่งจานไม่ล่างไว้แล้วเรียบร้อยละ
ข้างล่าง
เอาถ้าเอาซ่อนตักอันใส่นมจีนทุกคน จานอยู่ข้างล่างน่ะนะก้มลงข้างล่าง
แล้วไตปลาก็เพชรหน่อยเลย
เพชรเธอบอก เพชรอะไรเนาะ สุดยอดเลย
เจ้าเก่าเหรอ
ที่ว่าเขาไปมาแรกๆเขาซื้อกินตลอด
ไตปลา นุ้ยพอวะเพชรอยู่ได้ลูก เอานี่
กินด้วย
อันนี้เธอมานั่งกินตรงนี้
เอาช้อนตักกินเลย
มานั่งกินตรงนี้ แกงไตปลา
ลบน้ำลบน้ำ
เอาผัก ผักพี่น้อง เลิกตักน้ำใส่ขนมจีนก่อนพี่น้อง
ชิมหน่อย
กินเลย
แกงไตปลาแบบ สุดยอดเลย อุ่นมาสดๆเลยตอนนี้ อุ่นมาสดๆใหม่ๆเลยตอนนี้แกงไตปลาเลย พักพี่น้อง
ตักอีกแล้ว
อืม
พี่ลายื้อเอาเด้อพัก ใช้เวมาเบิ่งเนาะ
อืม
มีคนติดตามแล้วนะคะ ลงมือเดียว
อืม
มีหาคนนะ มีคนให้กำลังใจนำ
ม
อร่อยเลย
มันย้อย
ไม่มีส้มแล้วเหรอ
ข้างนอก ข้างนอก
ไอ้กี้ อันนี้ส้มหนูนะ
อืมข้างนอกไปเอาข้างนอกอืม
มีงูไหมอ่ะ ลืมปิด
ตักตุดตุดมาให้ตอนนี้คือคนน่ะ
ลืมปิด
เนี่ย
ไตปลา คน
อืม
เบิดหม้อ
อืม
แถมให้ กินแบบจุใจ
เอ้า
หาให้ดีอยู่ตรงนั้นเลยนี่
ซ่อมเบิดบ่
ไม่เห็นจริง
มันผมมาหาเนี่ย
มันมีอยู่ค่ะหนูมัน
ไม่มีแล้ว
ไปหาไม่มันมีอยู่ส้มตั้งหลาย
แม่เอาไปไหน
ส้ม ส้มตั้งหลายไปหา อืม มาไม่
จริงไม่เห็นเลย มันเบิดหรือเปล่า
มันเบิดนะ
งูเอาไปเหรอ
มันอยู่ข้างในเลิกเลิกเลิก
น้ำนะคน
อืมแซ่บแฮง
อืมแซ่บเลย
คิดถึงตอนมาใหม่ๆเนาะซื้อกิน
อืมเอาผักมาให้หนูผักกาด
พากันกินเห็นไหม ตอนนั้น
เอาผักกาดไม่ผักกาด
อืมบลุ อืม อืม ผักหลายเลย อืม
ว่ะ
มันอะคลิปยาวโหลดได้ไหม อืม นะ
อ้าว
ได้อยู่ป่ะ
อ้า
อืม
เผ็ด
เสียงดัง
เผ็ดเกิน
เพชรก็บ่ต้องกินดอก
แม่ตักน้ำให้หลายคน
อืม เพชรก็บ่ต้องกิน
มากินข้าวมาไก่
เพชรอีหลีพี่น้อง
แม่ตักน้ำให้น้องหลายคน
อืม อืม แซ่บ
อร่อยอยู่นะเผ็ดนิดหน่อย
อืม ไม่ถึงกับว่าเผ็ดปานใดพอดีแล้วแม่ว่า อืม
มันคือตูดหมอแล้ว
บางเจ้านี่จี๊ดขึ้นมาเลยเด้อ เผ็ดกว่านี้บางเจ้า
แล้วเจ้าเนี่ยแซ่บ
อืมกินกับข้าวก็อร่อย บางเจ้าอร่อยกว่านี้ เผ็ดกว่านี้ไหมล่ะ บางเจ้าก็บ่เผ็ดก็แซ่บเด้ลูก ที่ว่าเฮ็ดบ่เซบ่เผ็ดแต่ว่าหักแซ่บ
สองคลิปนี้กำลังเป็นไวรัล
อืม อืม ลงเรื่อยๆอืมอ่ะมันเบิ่งหลายตัวเนี่ย
มีคนติดตามเอาเพิ่มอีกแล้วหกคนน่ะ
อืมน่ะเห็นบ่เด้อเฮ็ดไปเรื่อย
เมื่อนี้อีหลาหากะลงเสื้อเสื้อแดงๆนี่หนึ่งจุดเก้าพันตอนบ่ายๆตอนบ่าย
ๆอืม
หนูถ้าลงนะแป๊บเดียวเท่านั้น
อืมเอาละเฮ็ดคลิปยาวด้วยเห็นไหมมีเวลาก็ถ่ายให้กันตัว อืมผู้นึงถือกล้องผู้นึงเฮ็ดตัว
ไอ้ป้ามันน่าจะเห็นนะ
อืมมาส่วนแต่โดน
เพราะแบบไม่ต้องถ่ายเจ้าของก็ได้
อืม
เอาไปแบบถ่ายตามวิวเหมือนเห็นไหม
มันให้ไม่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 ให้มีอิสระ
เห็นแบบของอันนี้ไหม
ใส่มือเด้อพี่น้อง
พระสมุยอะไรเงี้ย
อืมบ่แซ่บท้องใส่มือเด้อลูก
นี่บ่เผ็ด
อืม
อยู่บ่ถึก
วันก่อนนี่เฮ็ดเมี่ยงหมูสามชั้นขาย
ได้ขาย
มันต้องใส่กล่อง
เผ็ดไม่หยุดเลย
เพชรเนี่ยว่ะ
กินข้าวมันไก่
เพชรแห้ง
มากินนะตักเลย
เพชรแต่แซ่บโอเคอยู่ถ้าเพชรบ่แซ่บก็อีกอย่างนึงนะอืม
มันถามว่ามันเผ็ดไหมมันไม่เผ็ดแต่มันออกร้อน
อืมมันเป็น
ออกร้อนเครื่อง
มันเป็นเครื่องแกงครับ
มันออกร้อนคอเลยนะ
อืม
ขนาดจะพริกป่นใส่ได้ใส่ปะ
แต่ว่าเพชรพริกบ่หรือว่าเครื่องแกง
เครื่องแกงหรือพวกพริกไทยพวกอย่าง
สมุนไพรอะอืมอือหือกินได้บ่หลายเผ็ดแห้งเผ็ดแห้งพี่น้องเผ็ดคักกินได้บ่หลาย ถามมาแซ่บแซ่บ
อืม
เผ็ดคักลูก
อืม
เผ็ดเกินอ่ะ
ขนาด พี่ดากินเผ็ดเลยเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
เจ็บท้อง
อืม นุ้ยบ่ไหวแล้วขึ้นไปละ
ดูนี่
บอก
ดูสิ
อืม
<laughs> น่ารักจัง
อืม มีแต่คนหล่อ ไปทางแบบไพเทนแต่ทำไมน่ารักจัง อืม แล้วก็มีไฟบางนำเลยน่ารักจัง
ถ้าใส่น้ำยานิดเดียวนี่
อืม มันบ่ไหวเผ็ดแฮง แซ่บอยู่เผ็ด
เอาเอาเอาผักมา
อืม
นี่นี่นี่
อืมไปเลย
บีให้หน่อยบี
อืม
โอเค
ไม่ปีหรอกเอาไปเลย
โอ้เผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ดแฮง
ออกร้อนนะแม่
กินได้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อเผ็ดแฮง กินมือกับแซ่บอยู่หรอก
สมพอละ คนไต่ว่า